สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอโรตาโปน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็บังเอิญไปเจอบทความชาวทาสหนึ่งนั่นแหละครับเพื่อนๆเหมือนก็มีความพยายามที่จะเคลมลิเก <laughs> โอ้โหไอ้หยาบไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาโปนพอไปจำเลืองมองคอมเมนต์มาน่าสนใจก็เลยอยากจะเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนนะครับสำหรับสายจิกกัดนะครับแอดมินก็จะคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาโปนก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเนื้อหาหรอกนะครับพอดีว่าคิดว่าน่าจะเป็นบทความที่พยายามจะเคมลิเกบ้านเรานั่นแหละครับเพื่อนๆก็งงเหมือนกันว่าไอ้เหม็นมันมีลิเกเขาด้วยเหรอวะเพราะอะไรแหละครับเพื่อนๆเอ้าก็ไอ้นี่เมื่อก่อนมีสงครามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมก็ไม่มีเป็นคนป่าแก้ผ้าเดินอยู่แล้ว <laughs> สามสิบสี่สิบปีที่แล้วได้อพยพหนีภัยสงครามมานะครับได้รับสัญชงสัญชาติได้รับอนุญาตให้ทำงานหน่อยเท่านั้นแหละ แหมมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมมีการแสดงแบบลิเกเลยนะ <laughs> โอ้ยหยาบไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาโป
ความคิดเห็นที่หนึ่ง
น ลิเกมีในเขมรมาเกือบหมื่นปีห้ามไทยก๊อปปี้เด็ดขาด <laughs> เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับอ้าวแหมมันเพิ่งมีมาไม่นานนี่เองแหมแล้วมึงจะเอาชุดเอาเครื่องประดับมาจากไหนไอ้เหม็น <laughs> มึงเมากาวมึงเชื่อกูเหอะนะครับว่ามึงกำลังดมกาวบูดอยู่นะครับและตอนนี้ประสาทกำลังหลอนครับเพื่อนๆ <laughs> พอคอมเมนต์อะไรออกมามันก็เลยเพี้ยนๆอย่างนี้แหละครับโอ้ตายแล้วนะครับน้ำตากูจะร่วงนะครับสู้จริงครับเพื่อนเหม็น <laughs> ความคิดเห็นที่สองลิเกคือวัฒนธรรมเขมรโบราณห้ามใครมาลอกเลียนแบบ <laughs> โอ้ยหยาบไส้ ไม่มีใครไปเลียนแบบอะไรชาวทาสทั้งนั้นนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ชาวทาสหลงเหลืออยู่คืออะไรครับเพื่อนๆกินเนื้อเอ๋งบ้านะครับแล้วก็ดมกาวบูด <laughs> เมื่อก่อนน่ะแม้ได้ดมแป้งเปียกอยู่นะครับแต่กวนไม่เป็นครับเพื่อนๆแหมฝรั่งเศสมันเบื่อหน่ายรำคาญก็เลยแนะนำให้มาดมกาวสำเร็จรูปนะครับแต่ลืมสอนวิธีว่าเออดูวันหมดอายุตรงไหนนะครับ งามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโปนมันก็เลยดมกาวบูดมานานแล้วก็เลยเพี้ยนแบบนี้นะครับโอ้ตายแล้วหนักเลยกูข่าวนี้นะครับเห็นที่สามพวกโจรสยามต้องการขโมยทุกอย่างจากกัมพูชา
ความคิด
โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนพวกมึงมีอะไรให้พวกกูขโมยนะครับบอกก่อนนะครับเพื่อนขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงอาหงอาหารเนี่ยแม้แต่เขาเนี่ยจังหวัดเสียมราชเนี่ยนะครับแม่ตายแล้วนะครับที่อ้างว่าเป็นของตัวเองก็ไม่ใช่นะครับเพราะอะไรนะครับเอาฝรั่งเศสนะมันรู้ดีครับเพื่อนๆแม่ตายแล้วว่าสมบัติล้ำค่าเหล่านี้นะครับเป็นของชาวเสียมชาวสยามชาวไทยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชาวทาสเลยพวกมึงเป็นทาสอยู่นะครับ โอ้โหตายแล้ว น้ำตาจะรั่วนะครับแหมพอได้รับโอกาสนะครับให้มีการมีงานทำแหมอยากจะมีวัฒนธรรมขึ้นมาเลยนะ โอ้โหน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอนที่สี่ประเทศไทยเป็นของเขมร
ความคิดเห็น
งามไส้ พวกมึงอะเมากาวละเมอล้มนะครับแหมสร้างแผนที่ปงแผนที่ปลอมนะครับมาหลอกใครครับมาหลอกคนไทยคนไทยเขาไม่ได้โง่เขาฉลาดโอ้เขาไม่ได้เลอะเทอะเหมือนพวกมึงซะกันหน่อยทำอะไรมาก็เชื่อหมดนะครับไม่มีนะครับไอ้แผนที่เหล่านั้นน่ะมาเปลี่ยนชื่อเป็นของกัมพูชาจริงๆแล้วน่ะแผนที่ไทยทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าเกิดว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ถูกฝรั่งเศสมาแบ่งแผ่นดินไปและรอบที่สองเนี่ยนะครับมาหาเรื่องนะครับแหมแลกเปลี่ยนนะครับเสียมาราชศรีโสพลแล้วก็พัตบองนะครับเพื่อนๆไม่มีทางหรอกนะครับไอ้ชาวทาสไม่มีแผ่นดินอยู่หรอกทุกวันเนี้ยยังอยู่ในป่ายังแก้ผ้าเดินอยู่เลยครับเพื่อนๆแหมแล้วก็กินข้าวต้มเกลือ <laughs> น้ำตากูจะไหลนะครับพูนซวย <laughs> ความคิดเห็นที่ห้ากัมพูชาคือต้นฉบับทุกอย่างในโลกคนทั่วโลกต้องให้เกียรติชาวกัมพูชา <laughs> โอ้นี่ไอความคิดเนี่ย มึงไปเอามาจากไหนอันนี้มึงดมกาวมากจนเพี้ยนหรือเปล่าไอเหม็นนะครับหรือว่าเออเชื้อเอ่งบ้าเนี่ยนะครับแหมมันลามขึ้นสมองจนเบอร์ควบคุมระงับอารมณ์ไม่ได้นะครับคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นอะไรอะไรก็เป็นของตัวเองไปหมดนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว มึงเพี้ยนหนักแล้วไอ้เหม็นมึงเชื่อกูนะครับเพราะว่ามึงไปโรงพยาบาลเถอะมึงไปขอยามาทานด่วนเลยโอ้ตายแล้วนะครับประสาทกูจะเสียนะครับหุ่นมนวยหัวเข็ด <laughs>
ความคิดเห็นที่หกต้องบันทึกทุกอย่างที่เป็นของกัมพูชาไว้ที่ยูเนสโกป้องกันเสียมขโมย
<laughs> เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับโอ้โหมึงเล่นเคมั่วหมดเลยคราวเนี้ยแผลตายแล้วนะครับสงสัยเหมือนกันว่าไอ้ยูเนสโกเนี่ยมันจะหลอนหรือเปล่าเพราะอะไรล่ะครับเอาไอ้พวกนี้เพิ่งจะมีประเทศเมื่อไม่นานมานี่เองครับเพื่อนๆมันจะเอาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรมาจากไหนนะครับถ้าไม่ได้เข้ามาเป็นแรงงานได้รับโอกาสมารับใช้เออเจ้านายอย่างชาวไทยเนี่ยนะครับแหมทุกวันเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่เป็นหรอกนะครับทั้งขนมจงขนมจีนแกงผัดกระพงปลากระเพราบ้าบออะไรเพราะอะไรนะครับเอาไอ้พวกนี้ไม่มีองค์ความรู้ <laughs> น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาโป
ความคิดเห็นที่เจ็ดชาวกัมพูชาฉลาดมีอารยธรรมที่หลากหลายใครๆก็อิจฉาชาวกัมพูชา <laughs> โอ้ไอ้งามไส้เลอะเทอะนะครับแหมเลื่อนลอยไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยไอ้พวกนี้มันเพี้ยนมากครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็แหมตายแล้วนะครับเราก็เห็นกันอยู่ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห นอกจากดมกาวบูดแล้วนะครับแหมมันทานเองบ้ายังไม่พอนะครับก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเวลามันดมกาวบูดเนี่ยมันชอบเข้าไปดมในส้วมนะครับสงสัยขี้ขึ้นสมองครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้พอข้ามมาเป็นแรงงานอยู่ฝั่งไทยคราวนี้นะครับแหมหาเรื่องอู้ครับเพื่อนๆไปนั่งหลับอยู่ข้างในห้องน้ำห้างเงี้ยแหละครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วหรือตามตลาดไอ้พวกนี้นั่งแช่เลย <laughs> โอ้ตายแล้ว ไอ้งามไส้นะครับแหมพอลูกค้าเข้าห้างไปหาห้องน้ำเข้าเช้าๆไม่มีนะครับแหมไอ้ชาวทาสเนี่ยมานั่งหมกกันอยู่นะครับอู้งานก็ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงไอ้รอตาปอน
ยังมีหน้ามาบอกว่าฉลาดอีกนะครับแหมตายแล้วอุตส่าห์สอนวิธีนะครับต่างๆในการปรุงอาหงอาหารเนี่ยแทนที่กลับไปบ้านตัวเองเนี่ยจะไป adapt นะครับแหมไปทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นของตัวเองไม่ต้องมาก๊อปปี้ของเราไปก็ไม่ใช่นะครับพวกนี้ก็หาเรื่องเอาง่ายๆมักง่ายนั่นแหละครับเพื่อนๆก็หาเรื่องเคมเราเฉยเลย <laughs> โอ้โห แหมตายแล้วคิดเองยังไม่เป็นเลยนะครับมันจะเอาอะไรมาฉลาดนะครับเพื่อนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
น้ำตากูจะร่วงนะครับไอโร่ตาโปน